นี่คือสัญญาณของข่าวดีจากแดนไกล ใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ คุณกำลังได้เจอกับใครที่อยู่ไกล อยู่สุดขอบฟ้าไกล ใครบางคนที่กำลังจะข้ามน้ำ ข้ามทะเล ลัดฟ้ามาหาคุณนะคะ สัญญาณของคลิปนี้ต้องบอกว่า คุณกำลังได้เจอกับใครบางคนที่เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอกับใครที่วิเศษ ฉลาด เฉลียว วิเศษหมายถึงความมีเอกลักษณ์ของเขา ความเป็นธรรมชาติของเขา ความที่เขามี power มีพลัง มีปรัชญาบางอย่างในตัวตนของเขานะคะ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีกลยุทธ์ มีความรู้ มีความสามารถที่โดดเด่นและมีความเป็นผู้นำมากๆ เป็นคนที่แตกต่างจากคนที่คุณเคยเจอ เป็นคนที่ ดูแลปฏิบัติหรือเดทกับคุณ หรือว่าเดินความสัมพันธ์กับคุณแบบ ไม่ใช่คนในลักษณะไลฟ์สไตล์เดิมๆเก่าๆ แต่เป็นคนที่น่าค้นหาลึกลับและน่าค้นหา แล้วก็แสนดีดูดีมีเสน่ห์ดู ดึงดูดมากๆเลย เพราะคนคนนี้มาพร้อมกับ power และพลังของ The Magician นะคะ สิ่งที่คุณกำลังได้เจอต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็น The One เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณรอคอย เป็นคนที่คุณตามหา เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ และคนคนนี้ก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆเลย เพราะเขาคนนี้มาพร้อมกับความจริงและก็ความเชื่อด้วยพลังแห่งรัก ด้วยพลังแห่งคุณค่า คุณรู้ไหมคุณกำลังจะได้เจอกับใครบางคนที่เขามีอิสรภาพและเสถียรภาพทางการเงินมากๆ ได้เจอคนที่ประสบความสำเร็จ success หรือเป็นคนที่มีความพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน เป็นคนที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่มาช้า มากๆ แต่ แต่จริงใจและชัวร์มากกับคนคนนี้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก The Fool คุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงในความรัก และก็ชีวิตแห่งความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนจะมากระตุ้นความเซ็กซี่ ความมีเสน่ห์ระหว่างคุณและเขา ใครบางคนที่เขากำลังตกหลุมรักหรือว่าหมกมุ่นคุณกำลังจะปรากฏตัว และกำลังทำให้ว้าว ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถูก ทนุถนอม ถูกรัก ถูกให้เกียรติ ถูก take care ดูแล ให้เหมาะสมคู่ควรกับคุณมากๆเลย The Emperor นั่นคือ Divine Masculine ที่เขาจะกำลัง เปิดเผยความจริงของความรู้สึก เปิดเผยความรักที่มีให้กับคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ เหมือนคนคนนี้คุณจะได้เจอเขาในความแตกต่าง และมีความปลอดภัยอบอุ่นในความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่าคุณกำลังได้เจอความรักที่คู่ควรกับคุณมาก ได้เจอกับใครที่เขามีความเป็นผู้นำและปกป้อง take care ดูแล เป็นคนที่มีสีสัน มีไลฟ์สไตล์ มีความโดดเด่น แล้วก็มีฝีไม้ลายมือในความสำเร็จหน้าที่การงานที่โดดเด่นและแตกต่างมากๆ คุณกำลังได้เจอกับความรักที่สะพรั่ง spark ครั้งใหม่ที่คุณรอ และคนคนนี้เป็นคนที่คุณ ที่เขาปกป้องคุณ เขาจะดูแลคุณ เขาจะรักคุณ เขาจะให้เกียรติคุณ คุณกำลังได้รับความรักแบบโรแมนติกมากๆ แล้วการ support ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นจากเขาคนนี้ค่ะ